กิจกรรมนำเสนอความก้าวหน้า เสริมพลังการขับเคลื่อน งานสถานศึกษาปลอดบุหรี่ โครงการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษา เพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ จังหวัดนครราชสีมา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอแก้งสนามนาง นำโดย นางสาวพจนาวิไลกิจ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอแก้งสนามนาง กศน.อำเภอแก้งสนามนาง มีบุคลากรประกอบไปด้วย หนึ่ง ข้าราชการจำนวน สองคน สอง พนักงานราชการจำนวน เจ็ดคน สาม พนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน สองคน รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน โดยมีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน ห้า ตำบล มีนักศึกษารวมทั้งสิ้น สามร้อยสิบหก คน กศน.อำเภอแก้งสนามนาง ได้มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย คณะกรรมการสถานศึกษา ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน เพื่อให้การดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่ มีประสิทธิภาพและบรรลุตามวัตถุประสงค์ โดยได้ดำเนินการตาม เจ็ด มาตรการเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ มาตรการที่หนึ่ง การกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ หนึ่ง มีการจัดทำนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ ที่เป็นลายลักษณ์อักษร สอง มีการถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติให้กับคณะครู บุคลากร และผู้เรียน สาม มีการประชาสัมพันธ์นโยบายผ่านช่องทางที่หลากหลาย มาตรการที่สอง การบริหารจัดการเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ หนึ่ง มีการจัดตั้งคณะทำงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่ สอง มีการสำรวจข้อมูลการสูบบุหรี่ในสถานศึกษา สาม ติดตามการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่ มาตรการที่สาม การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย หนึ่ง ติดเครื่องหมายห้ามสูบบุหรี่ให้เห็นชัดเจนบริเวณทางเข้าออกสถานศึกษาทุกช่องทาง สอง ติดเครื่องหมายห้ามสูบบุหรี่ให้เห็นชัดเจนบริเวณทางเข้าออกอาคารทุกอาคาร สาม ไม่มีอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกในการสูบบุหรี่ เช่น ที่เขี่ยบุหรี่ สี่ จัดสภาพแวดล้อมไม่ให้เอื้ออำนวยต่อการสูบบุหรี่ในสถานศึกษา ห้า เฝ้าระวังไม่ให้มีการสูบบุหรี่ในสถานศึกษา มาตรการที่สี่ การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ในการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง วางแผนและกำหนดกิจกรรมเพื่อสอดแทรกเรื่องบุหรี่ในหลักสูตร สอง วางแผนและกำหนดกิจกรรมเพื่อสอดแทรกเรื่องบุหรี่นอกหลักสูตร มาตรการที่ห้า การมีส่วนร่วมของผู้เรียนเพื่อการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ หนึ่ง ส่งเสริมผู้เรียนให้เฝ้าระวังป้องกันการสูบบุหรี่ทั้งในและนอกสถานศึกษา สอง ส่งเสริมให้ผู้เรียนร่วมรณรงค์บ้านและชุมชนปลอดบุหรี่ สาม ส่งเสริมให้ผู้เรียนร่วมประชาสัมพันธ์ในช่องทางที่หลากหลาย มาตรการที่หก การดูแลช่วยเหลือผู้เรียนไม่ให้สูบบุหรี่ หนึ่ง มีการคัดกรองและติดตามผู้เรียนกลุ่มเสี่ยงเพื่อป้องกันการเริ่มสูบบุหรี่ของผู้เรียน สอง มีความพร้อมในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้เลิกสูบบุหรี่ สาม สามารถส่งต่อผู้เรียนที่สูบบุหรี่เข้าสู่ระบบบริการเลิกบุหรี่ตามความเหมาะสม มาตรการที่ เจ็ด การมีกิจกรรมร่วมระหว่างสถานศึกษากับชุมชน หนึ่ง มีกิจกรรมสร้างความตระหนักเรื่องบุหรี่ร่วมกับชุมชน สอง มีการชี้แจงและขอความร่วมมือร้านค้าในชุมชนไม่ขายบุหรี่ให้กับเยาวชน สาม มีการผลักดันให้ผู้นำชุมชนมีนโยบายสนับสนุนการดำเนินงานชุมชนปลอดบุหรี่ รักนักศึกษาเหมือนลูกหลาน รักสถานศึกษาเหมือนบ้าน รักเพื่อนร่วมงานเหมือนญาติสนิท ผูกมิตรภาคีเครือข่าย กศน.อำเภอแก้งสนามนาง ขอขอบพระคุณค่ะ